พระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ทรงสอนเอาไว้ในอกุศลกรรมบทสิบ ก็คือทางแห่งการทำความชั่วของคนเราเนี่ย มีอยู่สิบทาง ทางกายสาม ทางวาจาสี่ ทางใจสาม นั่นจะเห็นว่าทรงให้ความสำคัญเรื่องปากนั้นถึงสี่อย่าง นะครับทำชั่วทางกายก็คือฆ่าสัตว์ นะครับลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ทางกายแค่สามอย่าง ทางวาจาสี่อย่างพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ เนี่ยวาจาถึงสี่อย่าง ส่วนทางใจนั้นสามอย่าง นั่นก็คือโลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม นั้นจะเห็นว่าทรงให้ความสำคัญเรื่องปากเนี่ยมากเลยนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังสำรวมวาจา ถึงขนาดในมรรคแปดเนี่ย หนึ่งในแปดก็คือสัมมาวาจา นั้นจะเห็นว่าทรงให้ความสำคัญเรื่องปากให้พูดดี ในเรื่องของกวี นะครับกวีเอกของโลกท่านหนึ่งของเราก็คือท่านสุนทรภู่ ก็ได้กล่าวเอาไว้มากมายนะครับให้เห็นความสำคัญเรื่องปากและก็ระมัดระวังการใช้ปากเนี่ยอย่างเช่นเป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ นั่นก็แปลว่าจะพูดอะไรก็ตามแต่ให้พิเคราะห์พินิจพิจารณาให้ดี จะว่าขมขมอะไรในพิภพ ไม่อาจลบบรเพชรที่เข็ดขม ถึงดาบคมก็ไม่สู้คารมคม จะว่าลมลมปากนี้มากแรง ดาบว่าคมแล้วแต่ปากคมกว่า ลมอะไรก็ตามแต่พายุอะไรก็ตามแต่พัดมายังไม่เท่ากับลมปาก นี่อันตรายนะครับ อันรสปากหากหวานก็หวานเด็ด บรเพชรก็ไม่มากเท่าปากขม มีดว่าคมก็ไม่มากเหมือนปากคม รสหวานขมขมไม่มากเหมือนปากคน นั่นก็จะเห็นว่ามีดว่าคมแล้วแต่ปากคมกว่า นะครับ ของหวานของขม ว่าหวานแล้วว่าขมแล้วแต่ปากคนเนี่ยหวานกว่าและก็ขมกว่าชัดเจนมากนะครับ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักลดถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจานี่ก็ให้ความสำคัญเรื่องการพูด ดังนั้น โบราณคำกรอน ครูบาอาจารย์บุรพาจารย์ท่านจึงเตือนเรานะครับ ท่านเตือนผ่านกวีว่า คิดก่อน แล้วค่อยพูดจงจำไว้ พูดอะไรต้องคิดทั้งหน้าหลัง อย่าปล่อยตัวให้พูดตามลำพัง ต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะพูดเรื่องใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดพูดอย่างนี้ดีหรือไม่ หากเห็นว่าไม่ดีมีโทษมีภัย จงหาทางพูดใหม่ พูดให้ดี